ฮัลโหล ซับแมน กลับมาแล้วนะครับสำหรับการอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งหลังจากไม่ได้ลงมา 2 วัน คือไม่มีเวลาทำในช่วงนี้ ก็วันนี้ก็จะรีบเลยแล้วกันเนาะ เพราะจะได้ลงคลิปไวๆ วันนี้ Battle Rifle M7 ของแต่งเนี่ยเป็นของแต่งจาก อะไรวะ ทีมแชมป์ทางของประเทศไทยที่ไปชนะแชมป์ล่าสุดอะ น่าจะไม่ล่าสุด น่าจะนานแล้ว เพราะผมเพิ่งมารีวิว คือไปดูคลิปพี่ก้องมา พี่ก้องแบทเนตเกมเมอร์ ไปดูมาแล้วคือเห็นว่า เอ้ย ก็เลยเอาลองแต่งตาม ก็เลยได้เป็นสูตรนี้ ซึ่งมันก็ยิงดีนะครับ คุณดู คือมันถึงมันจะดีดอะ แต่ขอให้คุณเข้าสโคปเร็ว เพราะมันยิงได้ทุกระยะเลยนะ ไประยะไกลดู เอาลองดูละ มันก็ดีดอยู่ เห็นไหม มันยิงได้ ระยะไกลก็ยิงได้ ขอให้ขึ้นสโคปไวๆ อะ คือเนี่ย จริงๆอะสโคป อ่ะ เอาบอกของแต่งเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ตั้งแต่ลำกล้องเป็น M7 เป็นตัวนี้นะ ลำกล้องไม่ใช่ เป็นตัวยาวสุดนะครับ ลำกล้องเป็นตัวยาวสุด การลื่นซ้ายใช้เป็น DD การลื่นขวาใช้เป็น DD เหมือนกัน รางบนใช้ก็ไปใช้ก็ตัว DD เอาง่ายนะ การลื่นซ้าย การลื่นขวา รางบน การลื่นบนเนี่ย เป็น DD หมดเลยนะ ปากกระบอกใช้เป็นบาชั่น น่าจะบาชั่นนะ ใช้เป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ผมลองใช้ละ คลิปหน้าใช้เป็นตัวนี้นะ แมกกาซีนใช้เป็น 45 เพราะว่า 4 30 มันน้อยเกิน แล้วก็ตัวยึดแมกกาซีน กริปหลังใช้เป็นตัวนี้นะครับ ลำกล้องใช้ เอ้ย ไม่ใช่ลำกล้อง พานท้ายใช้เป็นตัวนี้ ลำกล้องใช้ไม่ ลำกล้องติดปืนคือตัวนี้นะ แล้วก็สโคปอะใส่อันไหนก็ได้นะ แต่ถ้าจะแนะนำใส่อันนี้หรือไม่ก็ไออันนี้นะ โอเค ส่วนระดับจูนมันจูนแค่สโคปนะ เพราะว่าเขาไม่ดูกลุ่มดูคลิปพี่ก้องมา เขาไม่มีจูนนะ หรือว่าผมดูไม่จบไม่รู้นะ แต่เขาไม่จูนอะ เขาเลยจูนแค่สโคปพอ โอเค ลองยิงกัน นี่ ปืนก็เท่นะ สวยดี ผมชอบ โอเคจบคลิปนี้ก็จะไปทำการบ้านต่อไปถึงการบ้านมันเหลือนิดหนึ่งลืมเลยว่ามีการบ้านแต่ว่า พอจบคลิปเนี้ยโอเคไปแล้วก็ไปเลยกันเลยไปเลยกันลุยกันเลยเนาะ ของแต่ง M7 นะ บอกเลยว่าคอนเทนต์ที่คือโดทฟอร์ดเยอะมาก แต่ไม่มีเวลาทำไอ้ ไม่มีเวลาทำเลยจังตอนนั้น โอเค ก็เดี๋ยวเรากดเลยกันนะไม่รู้ว่าจะเอ้ยผมไม่เป็นในยึดจุดแบบนี้นะลองเปลี่ยนแนวมั้ง ดูจากแรงไม่ค่อยได้เล่น เอาล่ะว่าจะเดี๋ยวจะฟอร์ที่เล่นเกมหลักๆเลยนะ ผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไร เราบอกก็เริ่มน่าเบื่อ จริงๆยังคาเกมไม่ได้คอมออกก่อน ดูฟังไม่ได้ใส่เพราะว่าฟันเฮียไม่รู้ อยากก็ไม่อยากใส่แล้วด้วย
Leaving its grasp. And GCI is determined to extend the conflict. Hold position as they launch an assault on our objective. If you are pushed back, set up defenses in the buildings beyond the highway and keep them down while our tanks
โอ้ยเข้ามากลางเกมด้วยเราเป็นฝ่าย ฝ่ายยึดนะไม่ใช่เราเป็นฝ่ายนี่อะไรวะ ฝ่ายป้องกันฝ่ายยึดฝ่ายยึดมันอีกฝ่ายเนาะ
Missile, All personnel to the front line immediately! กำลังพลศัตรูเสียหายเพียงเล็กน้อยระมัดระวังตัวด้วย
เดี๋ยวผมไปB1 B1โดน เข้ามากลางเกมเฉยเลย
ของเรากำลังจู่โจมเป้าหมาย Bravo 1
ว่าหลังเข้า พี่มูก็ไหลไม่หยุดเลย น่าเกลียดมากจริง ก็รำคาญในเวลาขี้มูกไหล ขอไลค์นะทุกคน ผมไม่ได้หิวไลค์หรืออะไรนะยูทูบมันหิว คือถ้าไลค์ไม่มีคลิปคลิปมันไม่ฟีด
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย Bravo 2
แตก โอ้โหหลังเข้า มันไม่ใช่หลังโอ้ย โอ้ยอย่างงี้เราอย่างงี้กลับมาได้นะ
เราเข้าควบคุมเป้าหมาย Bravo 1
เฮ้ยใจเย็น เฮียเอ้ยหมด
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมาย Bravo 1
ผมว่าเขายิงงี้อยู่นะ ปืนมันแรงอยู่แล้วด้วย M7 อ่ะ
ศัตรูเสียกำลังพลไปเกินครึ่งแล้ว
อุ้ย
รักษาแนวป้องกันเอาไว้
เนียนมาก ขาเหรอ โอ้ยไม่ติด
รายงานกำลังพลของเราได้ยึดเป้าหมาย Bravo 1
ผมว่าสูตรแต่ง จากทีมชาติไทยอ่ะผมว่าก็ดีนะปืนสูตรแต่ง M7 อ่ะ ดีดีเลยอ่ะ อย่างคือมันยิงได้ทุกระยะนะ ได้ทุกระยะถ้าเราเข้า scope โดนแต่ถ้าเราเข้า scope ไปอ่ะ คอยเข้า scope ได้ก็ยิงได้แหละอะไรเงี้ย ขาเหรอผมก็ไม่บอก โอ้กูจะมากระสุนซะหน่อย
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา
ผมต้องอยู่มีดูมีหนึ่งไว้นะ มีหนึ่งมีโอกาสส่งมาที่จะโดน เดี๋ยวกูจะกินยาละไม่ไหวแล้ว ป่วยอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย
กำลังพลของเรากำลังยึดเป้าหมาย Bravo 2 รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย Bravo 1
โอ้ย โอ้ยจากไหนอะ โอ้โหคนไหน
ศัตรูใกล้แพ้แล้วจู่โจมต่อไปเพื่อคว้าชัยชนะ
Holy shit อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะเพราะว่าต้องตั้งใจเล่น ไม่ดีวะ สวย ไหนวะ
เราขับไล่
สวย ชนะเฉย
และเข้ายึดเขตไว้ได้
โอ้โห ทีมเรา
การสำเร็จ
ยึดไม่ได้ศัตรูอะ เฮ้ย ผมว่าก็ยิงดีนะ คือถ้าเข้าสโคปได้คือยิงได้ทุกระยะ จากที่ทุกคนดูผมเล่นมา ผมว่ามันก็ โอ้โห เหี้ย ยิงไป 16 ตัว ยิงโคตรน้อยเลยตานี้ ตาก่อนหน้าเมื่อประมาณตอนกลางคืนอะ ของวันเสาร์อะ ก่อนวันอาทิตย์อะ ผมยิงไปประมาณเกือบ 100 ตัว <laughs> ยิงไป 84 ตัว ผมจำได้เลย ผมหาก่อน ยิงไปได้ไงไม่รู้เมื่อคืน คะแนนแค่ 5,000 เนี่ย เห็นไหม เนี่ย 84 ตัวเนี่ย ดู อันดับ 2 อะ 84 อะ เรียลเวิลด์ 77 อะ เวิลด์ผมตัดตัวโอออกนะ เพราะว่ามันไม่ตั้งยาวไม่ได้ นะ ทำไมนี่ตั้งยาวได้วะ 84 เหี้ย ยิงไปได้ไงวะ อันนี้ตาก่อนหน้านะ โอเค ของแต่งปืนก็ถือว่าดีอยู่พอสมควรเลยนะ ผมว่ายิงดีเลยแหละ ถ้าเราเข้าสโคปทันอะ ผมว่าดีเลยนะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย